ครับผมมาพูดถึงทีมระดับสโมสรกันหน่อย
ใช่ครับ
นะครับนั่นก็คือ Air Force Central นะครับก็แน่นอนนะสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะมีแข่ง
ครับ
กับการท่าเรือ
แหม
โอ้สถานการณ์ของ Air Force เนี่ยคือใช้คำว่าการเสมอชัยนาทมาก่อนพักเบรกเนี่ยมันไม่ค่อยได้เยียวยาเท่าไหร่นะก็เหมือนยังยังอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบโคม่าอยู่
ใช่ครับ ใช่ แล้วโค้ชเตี้ยเหมือนจะวางอนาคตของตัวเองไว้อีกสองเกม
ใช่ใช่
คือเกมนัดต่อไปเจอการท่าเรือ
นั่นสิ
คือเป็นงานหนักมากนะครับสำหรับการบุกไปเยือนการท่าเรือในบ้านแล้ว
อืม ครับ
แม้ว่าตอนนี้เกมลุกอาจจะดูกระเตื้องขึ้นมาในนัดล่าสุด แต่เป็นการพบกับชัยนาทนะครับ
อืม
แล้วดูแล้วยังต้องปรับอีกเยอะนะครับสำหรับทางด้านของ
โอ้โห
Air Force
ใช่นะครับแต่ก็มีข่าวภายในสโมสรนะเขาบอกว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์คือเขาจะใช้ชุดใหญ่ได้เลย
ครับ ครับ
นะครับและที่สำคัญแนวรุกเนี่ยที่หลายคนกังวลอาซัมเซาโจโจ้
อืม ครับ
เลนนั้นเนี่ยทำไมไม่เข้ากันสักที
ใช่ แล้วช่วงที่ผ่านมาโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐพูดถึงเจซีจอนหรือโจโจ้ค่อนข้างเยอะกับการปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของทีม
อืม ใช่ใช่
เกมแรกอาจจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่หลังจากนั้นเนี่ยเป็นตัวสำรองเกือบทุกเกม
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีข่าวดีมาบ้าง
อืม
นะครับ เมื่อทางสโมสรบอกว่าโจโจ้เนี่ยเริ่มที่จะเหมือนทิ้งอีโก้ของตัวเองออกไปค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้พยายามเรียนรู้ที่จะเล่นให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีม
ครับ
แล้วก็ระบบของแท็กติกของโค้ชเตี้ยที่วางไว้นะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมีข่าวดีนะ
ใช่ครับ
นะครับในช่วงพักเบรกแล้วก็การเจอการท่าเรือถามว่าเป็นรองไหมเป็นรองแต่โค้ชเตี้ยก็เคยคุมการท่าเรือ
อืม ครับ
นะครับอาจจะมองได้หลายมุมว่าเขารู้ทางหรือเปล่า
ใช่นะ
อ่ะอันนี้ก็ต้องติดตามกันนะครับเกมกลางสัปดาห์นี้ฟุตบอลไทยลีกมีเตะทุกคู่
ครับ ครับ
นะครับตั้งแต่ช่วง ห้าโมงสี่สิบห้า ยาวไปถึงมาสักสี่ทุ่มเลย
ใช่ครับ
ครับ